รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องลับมาก
No censor.
สวัสดีค่ะพบกับเสรีวงษ์มณฑาในรายการเรื่องลับมากที่ NationTV ช่อง 22 นะคะเรื่องไม่ลับเราไม่คุยค่ะสำหรับเรื่องในวันนี้เราจะคุยกันถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะมีธุรกิจครอบครัวที่มีความขัดแย้งกัน เราเรียกครอบครัวนี้ว่าเป็นเสี่ยราดหน้าพันล้าน การทะเลาะเบาะแว้งนี้จนถึงขนาดที่เรียกว่ามีการบุกทำร้ายร่างกายกันนอกเหนือจากน้องชายทำร้ายพี่ชายยังมีคนที่ชุดดำเข้ามาด้วยเรื่องนี้ต้องคุยกันค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณสมชายศรีสกุลพิญโย
ใช่ครับ
นะครับคุณสมชายคะเรื่องของธุรกิจเครื่องครัวที่เป็นปัญหาขัดแย้งกันอยู่นี่นะคะเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่หรือว่าเริ่มต้นด้วยคุณสมชายเองคะ
ผมทำของผมเองครับ
ฮะเมื่อคุณสมชายเป็นคนเริ่มต้นด้วยตนเองตอนนั้นเนี่ยเมื่อเริ่มต้นถือหุ้น 100% ไหมคะ
คนเดียวเลยครับ
แล้วทีนี้พี่น้องเข้ามาร่วมตอนไหนอย่างไรคะ
หลังจากผ่านไป ปี 23 นะฮะผมเปิดปี 20 พอปี 23 ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นหจก.เพชรเกษมเครื่องเรือนแต่เนื่องจากสมัยนั้นเนี่ยจะต้องมีผู้ถือหุ้นมากกว่า2คน
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เอาพ่อใส่มาคนหนึ่งแล้วก็เอาน้องที่ไม่เกี่ยวออกไปแล้วนะฮะคนหนึ่งแล้วก็ มีคุณทวัชชัยด้วยมั้งฮะอีกคนหนึ่งเป็นผู้ถือหุ้นข้างน้อยแล้วก็ไม่มีอำนาจตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ นะครับแต่เอามาเพื่อให้มันครบองค์ประกอบของกฎหมาย จะต้องมี3คนขึ้นไป
ค่ะ แล้วตอนหลังพี่น้องคนอื่นเข้ามาอย่างไงคะ
ตอนที่ ผมเปิดบริษัทในนิคมอุตสาหกรรมแล้วตอนนั้นเนี่ยพี่น้องที่เป็นฝ่ายผู้หญิงเนี่ยนะฮะคนโตผมให้เป็นจัดซื้อส่วนคนรองจากผมเนี่ยก็ให้ไปเป็นเซลล์
โอเค
ฮะ
นั่นคือเข้ามาสองคน
ครับ
ทีนี้เข้ามาแล้วแบ่งหุ้นให้ไหม
<coughs> ไม่ได้แบ่งเลยครับสองคนนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวพันเลย
ไม่ได้แบ่ง ไม่มีหุ้น
ไม่มีเลยครับ
เขาทำงานกินเงินเดือนเหรอคะ
กินเงินเดือนมีสวัสดิการ
ค่ะเมื่อน้องๆเข้ามาทำงานแล้วและเป็นบริษัทแล้วจากหุ้น 100% ที่คุณสมชายถืออยู่เนี่ยแบ่งให้น้องคนไหนกี่เปอร์เซ็นต์บ้างคะ
คือธุรกิจเนี่ยผมลงทุนกับพี่ชาย2คนในนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครนะฮะ
ค่ะ
เราถือหุ้น2คน 85% แต่เนื่องจากกฎหมายในสมัยนั้นเนี่ยผู้ถือหุ้นต้องมีมากกว่า7คนอีก 15% ก็ให้น้องๆ อีกคน2คน รวมทั้งหมดได้7คนเพื่อให้ครบองค์ประกอบของการจดทะเบียน
เมื่อเขาถือหุ้นน้อยกันขนาดนั้นนะคะหลายคนได้รวมกันแล้ว15 แล้วเขาทำงานได้เงินเดือนไหมคะ
ครับ ได้ครับได้เปอร์เซ็นต์ด้วย ฮะ
เปอร์เซ็นต์กำไรเหรอคะ
เป็ นคอมมิชชั่นจากการเป็นเซลล์
ค่ะ
นะส่วนพี่สาวคนโตเนี่ยผมเลี้ยงลูกเขาส่งเสียเรียนจบมหาลัย ABAC 3 คนมหาลัยกรุงเทพคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีโบนัสประจำปีให้
ค่ะ
นะอยู่ในบ้านผมกินอยู่ฟรี
ก็ดูเหมือนทุกอย่างจะราบรื่นดีนะคะเงินเดือนก็ให้ส่งเสียลูกเรียน
ครับ
มีหุ้นให้แล้วทำไมจู่ๆถึงได้เกิดเรื่องขัดแย้งกันจนเป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โตขนาดนี้คะ
ปีพ.ศ. 2558 เดือนเมษายน น้องก่อนหน้านั้นนิดหน่อยเขามีการมาคุยว่าอยากจะเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
นะแล้วก็เข้าแล้วเนี่ยผมจะได้เงินหลายร้อยล้านทุกคนจะต้องเอา 5% มาใส่ตะกร้าไว้ นะฮะเพื่อหลังจากเข้าตลาดแล้วเอามาเล่นหุ้น เพื่อเอากำไรมาแบ่งกันระหว่างผู้ถือหุ้น นะอาจจะแบ่งให้พี่น้องด้วย
สรุปแล้วคือคุณสมชายไม่เห็นด้วย
ผมเห็นด้วยผมก็ให้ไป
อ๋อเห็นด้วยแล้วขัดแย้งได้ไงอ่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยหลังจากที่เขาเอาหุ้น 5% ผมไปเขาหลอกให้ผมออกจากกรรมการด้วยซึ่งผมเป็นกรรมการตั้งแต่ปีแรกปี 34 จนถึงปี 58 นะหลังจากเขาให้ออกจากกรรมการเพราะว่า ผมเป็นกรรมการไม่ได้ด้วยความรู้นะฮะผมก็ยอมออกเพราะเชื่อถือน้อง
แต่ว่าถือหุ้น 85% มันก็น่าจะมีสิทธิ์ยกมือในการจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ครับ 85% เนี่ยตอนหลังเนี่ยผมให้ น้องเนี่ยถือหุ้นคนละ 25% ผมกับพี่ชายถือ 25 น้องสองคนถือ 25 มี 4 คนเท่านั้น
งั้นขอสรุปนะคะ ว่าตอนหลังเนี่ยมีคนถือหุ้น4คนคนละ25 25 พอจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ขอเอาไปใส่ไว้ในตะกร้าคนละ5คนละ5คนละ5 เพื่อจะเอาไว้เล่นหุ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณสมชายกับพี่ชายซึ่งเป็นพวกเดียวกันนี้
ครับ
ก็มีสิทธิ์อยู่เพียงแค่40นะคะส่วนน้อง2คนเขาก็มีของเขา40แต่เขาเป็นผู้บริหารไอ้555ที่ไปรวมกันอีก20เขาก็เลยบริหาร60
40% 555เนี่ยเขาไปใส่ไว้ที่คุณนันทนาน้องสาวฮะแล้วก็บอกกับผมว่าจะให้ลูกสาวผมร่วมบริหารไอ้เงินก้อนนี้ด้วย
อ่าฮะ
หุ้นก้อนนี้ด้วยนะฮะแต่หลังจากที่เขาได้หุ้นไปแล้ว เขาไล่ลูกสาวผมออก
ก็แปลว่าในที่สุดแล้วเขาสองคนมี40แล้วคุณนันทนาบริหาร20นั้นแล้วเขาเป็นพวกเดียวกันเขาก็เลยเป็น60
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็กลายเป็นผู้เสียงข้างมากนะครับ
ซึ่งทีแรกนั้นคุณสมชายไว้ใจเขาเพราะเขาบอกจะเอาลูกสาวไปอยู่ใน20นั้นด้วย
ใช่ครับ
แล้วตอนหลังเขาไล่ลูกสาวออกด้วยเหตุผลอะไรคะ
ลูกสาวผมทำงานอยู่บริษัท KPMG เป็นฝ่ายตรวจสอบ
ครับ
แล้วไปตรวจสอบเข้าไปทำงานประมาณ3 เดือนพบความไม่ชอบมาพากลมาบอกผมแล้วผมก็ไปคุยกับฝั่งนู้นเขาปลดลูกสาวออกเลย3 เดือนก็คือไม่บรรจุ
เขาใช้อำนาจอะไรในการปลดลูกสาวคุณสมชาย
เขาบอกว่าเป็นเรื่องของฝ่ายบุคคล ประเมินว่าผลงานลูกผมไม่ผ่าน ครับ
แล้วมีการยกมือกันไหมว่าจะปลดไม่ปลดเนี่ยกรรมการทั้งหลาย
ไม่ครับเขาใช้อำนาจในการบริหารนะครับเสียงข้างมาก
เพราะฉะนั้นนี่คือต้นเหตุของความขัดแย้งหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมก็เริ่มรู้ตัวแล้วในปีเดียวกันนั้นเองเราประชุมเมษาใช่ไหมเดือนธันวาคมผมก็รู้ตัวแล้วว่าผมถูกหลอกผมก็เลยได้ไปแจ้งความที่กองปราบว่าโดนฉ้อโกง
เอาล่ะ นั่นเป็นความขัดแย้งที่เอากฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะคุยกันว่าทางฝ่ายน้องสาวเองพูดหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งไม่ตรงกับสิ่งที่เราได้ยินจากคุณสมชายเมื่อกี้นะคะ
เรื่องลับมาก
No censor.